ก่อนออกไปข้างนอกนะคะ อีกหนึ่งเทคนิคที่อยากจะแบ่งปันทุกคนนะคะ แต่ว่าเสียงในหัวมันบอกว่าต้องพูดเรื่องนี้ก็ มาแบ่งปันดูก่อนนะคะ เผื่อว่าทุกคนจะนำไปใช้ได้ คือชีวิตจริงๆแล้วอะเราไม่ต้องไปนึกถึงบุญบาปก่อน ไม่ต้องไปนึกถึงว่าจะขึ้นสวรรค์หรือตกนรกก่อน เพราะว่า สิ่งนั้นมันไกลเกินตัวเกินไปนะคะ เราคิดแค่ว่าวันนี้เราจะทำยังไงให้เรามีความสุขที่สุด ในชีวิตปัจจุบันเนี้ย ขณะเนี้ยเวลาเนี้ยในทุกๆวันนะคะ ทำยังไงให้ชีวิตเราเนี่ยมันมีความสุขให้ได้มากที่สุดทำยังไงที่จะให้ใจเราเนี่ย มันเปลี่ยนไปด้วยความรักมากที่สุดทำยังไงที่จะให้ใจเราเนี่ยมันเมตตาคนอื่นได้มากที่สุด และจะทำยังไงให้จิตของเราเนี่ยบริสุทธิ์มากที่สุดนี่คือสิ่งที่ครูใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันครูไม่ได้นึกว่าถ้าทำสิ่งนี้แล้วจะขึ้นสวรรค์ถ้าทำสิ่งนี้จะได้บุญถ้าทำแบบนี้แล้วจะบาปครูไม่ได้เอาสิ่งนี้มาเป็นเกณฑ์ในการใช้ชีวิตเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไกลเกินตัว เกินไปนะคะแต่ถ้า ครูจะเอาแค่เกณฑ์เดียวว่าทุกวันนี้ชีวิตที่เราดำรงอยู่ตอนนี้ ทุกอย่างที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ มันมีผลยังไงกับชีวิตเราบ้าง ทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอิ่มไปด้วยพลังงานของความรู้สึกดีหรือเปล่าเราอิ่มไปด้วยของความรู้สึกที่มันมีแต่เรื่องดีๆเข้ามามันมีแต่ความรักความเมตตาเข้ามาหรือเปล่าแล้วคนใกล้ตัวของเราเนี่ยเขามีความสุข ไปกับเราไหมชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นมันดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือเปล่า แล้วจิตใจเราเนี่ยมันรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไหม รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองหรือเปล่าเมื่อวานเราเป็นแบบไหนแล้ววันนี้เราเป็นแบบไหนครูพิจารณาแค่เท่านี้ค่ะ ครูไม่ได้คิดมันให้มันไกลเกินตัวเพราะว่าคือหลายๆคนอาจจะไปรู้จักในนิมิตในอาจจะในสมาธิหรืออาจจะในความขวัญที่ไปเจอนรกสวรรค์อะไรก็แล้วแต่แต่ครูยังไม่เคยไปนรกและครูก็ยังไม่เคยไปสวรรค์ ครูก็ได้แค่ โฟกัสที่ความสุข โฟกัสที่ชีวิตในแต่ละวัน ทำยังไงให้จิตใจของเราเนี่ยมันบริสุทธิ์มากที่สุดทำยังไงที่จะให้ทั้งกายวาจาใจของเราเนี่ยไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่นมากที่สุด ครูคิดว่าถ้าชีวิตเรามันมีความสุขในทุกวันแล้วเราพยายามทำจิตใจให้บริสุทธิ์ถ้านรกสวรรค์มันมีจริงอ่ะถ้าจิตเรามันละเอียดพอบริสุทธิ์พอและไม่ทำร้ายใครครูว่ายังไงมันก็ได้ขึ้นสวรรค์ถูกไหมคะทุกคนดังนั้นน่ะครูก็มาแบ่งปันดูนะคะเพราะว่าคำว่าบุญบาปแล้วก็นรกสวรรค์มันไกลเกินตัวเกินไปเอาแค่ความสุขคิดว่าความสุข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  จิตบริสุทธิ์ที่สุดแค่นี้ค่ะแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันรับ